โอ้โหแพมมี่ทำอะไรคะเนี่ยลูก
เอ้ย
โอ้โห เฮ้ยทุกคนดูน้องแพมมี่เขาทำอะไรดิ โอ้
ใคร
เอาแท็บเล็ตมาเปิด ให้จิงโจ้กับเป็ดดูด้วย โอ้โห มีการนั่งเป็นเพื่อนด้วยนะ โอ้โหตบมือใหญ่เลย เพลงอะไรคะเนี่ยแพมมี่
เพลงผีเสื้อ
อ๋อเพลงผีเสื้อ
ดีมา ตัวใหญ่
นั่นเหรอร้องได้ด้วย
ดีมา
เต้นด้วยดิไหนลองเต้นสิ ต้องลุกไหมอ่ะเต้นอ่ะ
ไปรู้
ยืนเต้นได้ไหมยืนเต้นอ่ะยืนเต้นให้จิงโจ้กับเป็ดดูหน่อยเร็ว จิงโจ้กับเป็ดเขาอยากดูแพมมี่เต้นโชว์อ๋อเขาเต้นแบบนั้นเหรอผีเสื้อ ไหนถ้าผีเสื้อเต้นแบบไหนคะ อ๋อแบบนี้แหละค่ะอ่าผีเสื้อแบบนั้นเนาะมันต้องบินเนาะ มีเพลงอื่นอีกไหม มีไหมคะ
เป็น
อ่ามีเพลงอื่นอีกไหมดูสิ อ่าเพลงไหนเพลงไหน เลือกเพลงใหญ่เลยเลือกเพลงใหญ่ อันนี้เพลงอะไรคะเนี่ย อันนี้เพลงอะไรครับแพมมี่
อันนี้เพลง
ฮะเพลงอะไรคะเนี่ย
อันนี้เพลงเกาะเกาะค่ะ
เพลงอะไรคะ ระบำชาวเกาะเปล่า
ใช่
ใช่แล้วอ่ะเต้นเต้นอ่ะโอเค
เอ้ยตัวตัวใหญ่
อ่ะเต้นเต้นอ่ะเต้นไงเต้นไงระบำชาวเกาะเต้นไง เต้นไงคะ โอ้โหวันนี้น้องแพมมี่ก็มีเพื่อนเล่นด้วยนะอ่ามีจิงโจ้กับเป็ดมาเล่นเป็นเพื่อนด้วย แต่ แค่นี้นะไปแล้วนะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายกันดิ แค่นี้ก่อนนะทุกคนบอกดิ
เอ้ยอะไรนี่
<laughs> ครกกันดิไปเหยียบครก <laughs> อ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
ใช่
เดี๋ยว
เหยียบครกเขาเรียกครกเนี่ย เนี่ยที่เท้าแพมมี่เนี่ยเขาเรียกครกพูดสิ ครก อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนอ่ะ
เท้า
โอเคจบแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายอ่ะเท้าจ้ะโอ้ยเท้าเท้าเหยียบครก
เท้า
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆเดี๋ยว
หัว หัวแป้ง
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนกันค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อาจีบ๊ายบายด้วยสิ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบอกจิงโจ้สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ้บอกเปลี่ยนสวัสดีค่ะด้วยอ่ะแพมมี่สวัสดีค่ะด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากติดตามน้องแพมมี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
พูดดิ ฝากเป็น ฝากติดตามน้องแพมมี่ด้วยนะคะ
จ้า
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ
ทาที่นะ
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย